เรียกว่าคน แต่คนที่โกนผมห่มขาวเขาไม่เรียกคน บุญไม่ได้สำเร็จที่มือบุญไม่ได้สำเร็จที่เท้าบุญไม่ได้สำเร็จที่ร่างกายแต่บุญสำเร็จที่ ใจ เพราะฉะนั้นท่านจะได้บุญท่านต้อง ตั้งใจมากสำเร็จการศึกษาเรียนธรรมเก้าประโยคครับตั้งแต่อายุยังไม่ถึงยี่สิบนะ เรียนเก่งมากฮะอยากได้บรรพชาเป็นลูกของพระพุทธเจ้านะ ผู้ที่บวชเป็นเณรเป็นจริยาภรณ์ ผู้ละสังขารแล้ว ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง ข้าพเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สิริอายุได้ เจ็ดสิบสอง ปี นับโดยพรรษาได้ ห้าสิบห้า พรรษา เจ็ดสิบหก ปีขอโทษนะครับ เจ็ดสิบหก หน้าไฟหรือบวชอุทิศบุญกุศล แก่หลวงพ่อ เตรียมตัวไม่ทัน ถ้าท่านอยากได้บุญบวช หนึ่งสองสาม เออดังขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เป็นพระมหาเถระผู้บำดี ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาว่าพอเป็นเมียแล้วก็เป็นเจ้าของอ่ะ จะโกนผมห่มขาว ขณะนี้ ห้าสิบรูปแรกเข้ามาอุปชาถา นะครบแล้ว คนโบราณเขาจึงไปรอตรงประตู การบวชครั้งนี้ปรารภครบหนึ่งร้อยวันเพื่อ เป็นการบวชหน้าสงฆ์จีนนิกายหรือคณะสงฆ์เถรวาทซึ่งเป็นนิกายพื้นฐานของคนไทยก็มีพระพุทธเจ้าองค์เดียวกันแล้วก็มีพระพุทธเจ้าหลายทั้งหมดนี้เพราะฉะนั้น ใครที่เป็นพ่อเป็นแม่ อาศัยธรรมฝึกให้เกิดความอดทนต่อทุกสิ่งโดยเฉพาะ